โอ้ ควันขโมงเลย ไปแล้วพี่ๆสวัสดีค่ะพ่อแสนสุขเล่นกลกับลูกค่ะพี่ๆค่ะ ตกมันแต่อยากเล่นกลกับโอ้ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เออเออ เอออาการช้างเล่นกลก็ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะแต่ว่า เราก็ต้องดูอยู่ห่างๆนะคะแต่ว่าก็เข้าได้แต่พ่อควานเขานะคะ เล่นกลในที่นี้ก็คือแบบเขาก็เล่นกรี๊ดอะไรของเขาสุดรัดสุดเหวี่ยงไปนะคะดูค่ะพี่ๆจะได้ยินเสียงน้องแป๋วร้องด้วยนะคะ เขาก็ร้องเล่นเหมือนเล่นแล้วมีความสุขอย่างนี้นะคะ กรี๊ดแบบแอะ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 อย่างนี้นะคะพี่ๆ ดูค่ะรอพ่อแสนจนเล่นด้วยกันเลยค่ะดูค่ะ <laughs> น้องนิกก็ถ่ายได้แบบไกลๆนะคะพี่ๆเพราะว่าเอ่อพ่อแสนตกมันอยู่นะคะอ่าเราก็ เอาแบบไกลๆดีกว่าเนาะนะคะเอาความปลอดภัยมาก่อนแล้วกันนะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมยามเย็นของพ่อกับลูกนะคะ อืมดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เออเขารักกันเขาห่วงไว้พ่อแสนสุขเขากอดไว้เขาไม่อยากให้ลูกเขามา <laughs> ดูว่าแป๊วหูตั้งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาพ่อหนูหาพ่อหนูหาพ่อ เนี่ยค่ะ <laughs> อาการน้องช้างเล่นกลก็จะแบบบางเชือกนี่ตะเลิดแบบว่าจับไม่ได้เลยนะคะพี่ๆแต่ว่าตาแป๋วนี่ก็คือเราเราให้เล่นแต่ว่าเราให้เล่นที่อยู่อยู่ในบอพ่อแสนสุขอยากมาด้วยเหรอ
ไอ้พ่อสุขหวง
พ่อแสนสุขหวงโอเค <laughs> ไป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 เลยไปคืนเลยเดี๋ยวค่ะ เล่นบริเวณบ้านได้นะคะถ้าไปเล่นแถวแถวแบบที่โล่งแจ้งสระน้ำเนี่ยโอ้กลัวเขาจะวิ่งเตลิดนะคะพี่ๆ เราก็ผ่อนคลายให้เขาเล่นได้แบบแถวบ้านเราอย่างนี้นะคะ อืม เราก็ต้องเซฟความปลอดภัยของลูกๆแล้วก็ความปลอดภัยของเอ่อบุคคลรอบข้างนะคะดูพ่อแสนสุขเขาห่วงลูกเขาคือเขาจะกั้นไว้นะคะพี่ๆกั้นไว้ในที่นี้คือเขาจะไม่ให้ตาอ้วนเนี่ย เข้าไปใกล้ลูกเขานะคะ อืมห่วงมาก <laughs> พอควานตั้มเดินมาบอกว่าพ่อแสนสุขทำไมห่วงน้องมินนี่จังเลยนะคะ เออเดืออะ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 ดือ อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยมีกล้วยเปล่าจ้า
สงสัยเขาเขาคงคิดว่าผมมีกล้วย
เออคิดว่ามีกล้วยอยากวิ่งมาเล่นด้วยนะคะ เอ้ยดูค่ะ
กล้วยไม่มีกล้วยนะจ๊ะ
พ่อแสนเขาจะห่วงลูกเขามากนะคะพี่ๆห่วงชนิดที่แบบว่า ถ้าไม่ใช่ตาอ้วนกับน้องนิกเข้ามาเนี่ยจะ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 มีโยนมีอะไรใส่เลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงตกมันด้วยนะคะ น้องช้างเชือกอื่นยังเข้ามาไม่ได้นะคะ เข้ามาได้แค่น้องมินนี่เท่านั้นนะคะพี่ๆคุณตาแสนดีแม่โดะเนี่ยก็ยังมาหา น้องแป๋วที่บ้านยังไม่ได้นะคะเพราะว่าพ่อแสนเนี่ยเขาห่วงลูกเขามากนะคะแล้วก็ คือมันด้วยสัญชาตญาณเขาก็กลัวว่าคนอื่นจะมาเอาลูกเขาไปประมาณนี้นะคะ บวกกับเขาตกมันด้วยนะคะเราก็จะไม่เสี่ยงนะคะเดี๋ยวไว้เขาหายตกมันเดี๋ยวเรามาเล่นกันเหมือนเดิมแน่นอนนะคะทางครอบครัวนะคะตอนนี้ก็ เอ่อ รีแลกซ์กันอยู่ที่บ้านก่อนแล้วกันนะคะ ที่ต้องใส่โซ่ขาหน้าคู่ให้พ่อแสนสุข เพราะว่าพ่อแสนสุขตกมันอยู่นะคะ พี่ๆตกมันหนักมากด้วยนะคะ ซึ่งอาการช้างตกมันพี่ๆก็คงจะทราบกันแล้วเนาะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เราไม่ได้มีความประสงค์จะทำร้ายหรือว่าอะไรเขานะคะ แต่ว่าเราขอเซฟความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะพี่ๆค่ะ เพราะว่าเขาตกมันอยู่นะคะ อ่า <laughs> เดี๋ยวๆๆหมุนรอบแล้วค่ะทีนี้ พ่อก็ติดลูก ลูกก็ติดพ่อนะคะ คือตั้งแต่ที่พ่อแสนสุขตกมันไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ก็เออ วันนี้พ่อแสนสุขดูอารมณ์ดีๆก็เลยอะ รีแลกซ์กันไปอีกวันหนึ่งนะคะ แต่ละวันอารมณ์จะไม่เหมือนกันนะคะ พี่ๆน้องช้างตกมันนะคะ โดยนิสัยส่วนตัวของพ่อแสนนะคะ แต่ละวันอารมณ์จะคนละแบบนะคะ วันนี้สังเกตดูอารมณ์ดีก็เลยอะให้ลูกเล่นด้วยเลยนะคะ จะได้ไม่เครียดไม่ตึงจนเกินไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องนิกแอบถ่ายอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะคะพี่ๆ เออห่วงห่วง คือพ่อพ่อก็ห่วงลูก ลูกก็ห่วงพ่อนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ นะคะ พ่อจะพยายามแบบบังไว้ คือ คือไม่ให้ใกล้ลูกเขาอย่างนี้นะคะ พี่ๆ ตาแป๋วเขาก็ห่วงพ่อเขาเหมือนกันนะคะ เออ ดูค่ะ อืม ห่วง โอ้ ดูดู <laughs> เอ้ย วิ่งมาหาแหละ แต่แบบก็อยากเล่นนะคะ พี่ๆ ยังอยากเล่นกลอยู่นะคะ อืม เวลาอยู่กับพ่อก็จะที่สุดนะคะ รัก เลี้ยงให้เขารักกัน เขาก็รักกันนะคะ พี่ๆ เลี้ยงให้อยู่ด้วยกันแบบรักกันก็รักกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเซฟความปลอดภัยด้วยนะคะ อันนี้อากาศยามเย็นๆค่ะพี่ๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ตอนนี้ก็ โอ้ เกือบห้าโมงได้แล้วล่ะค่ะ สี่โมงเย็นเกือบห้าโมงเย็นได้แล้วนะคะ อืม วนรอบเสาเลยทีนี้ <laughs> ทั้งพ่อทั้งลูกวนรอบเสาเลยทีเนี้ย <laughs> อืม ตาอ้วนก็จะส่งเสียงล่อเขานะคะ แบบเวลาเล่นคือเราจะพาเขาเล่นอย่างเต็มที่จริงๆนะคะพี่ๆ เวลานอนก็นอนเต็มที่ กินก็จัดเต็มนะคะ เรียนก็เรียนเต็มที่นะคะ ทำทุกอย่างให้เต็มที่ทุกอย่างนะคะ อืม จะกอดพ่อเปล่านั่น พ่อแสนเขากุมไว้นั่น <laughs> อืม ให้กอดนิดนึงนะ พ่อห่วงดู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 พ่อแสนเขารีบ รีบวิ่งมาดูลูกเขาค่ะพี่ๆ อืม คือ คือเขาก็กลัวว่าน้องนิกจะเอาลูกเขาไปด้วยนะคะ น้องนิกต้องหลบข้างหลังเสา <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตาอ้วนนี่จะไม่เท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆ ไปอาบน้ำเร็วเย็นแล้ว ไม่อาบน้ำไม่ได้หรอกเป็นสาวเป็นนางแล้วปะ อืม อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำดีกว่าพวกเรา เอ้า <laughs> พูดถึงเรื่องอาบน้ำแล้วลีลาจังเลยเหมือนตาอ้วนเลยเนี่ย เอ อาบน้ำเข้านอนอาบน้ำเข้านอนลูกมา ดูค่ะดูค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังอยากจะเตะคือคือยังใจยังอยากเล่นกลอยู่นะคะยังอยากเล่นยังยังไอ้นี้อยู่นะคะ
มามาเยอะมานั่งเยอะเยอะเยอะ
<laughs> แล้วพ่อเขากอดไว้ดูดูพ่อเขากอดไว้ <laughs> ดูพ่อเขาโอ๋ขาไว้ค่ะพี่พี่
มามาอยู่
โอ้
เยอะเยอะละเยอะเยอะโอ้
แล้วพ่อเขาโอ๋ไว้เขาไม่ไปหาเธอหรอกตาอ้วน
นั่งเยอะ
<laughs> โอ้ยแต่ละคนเนาะนอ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 
มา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 เยอะเยอะเยอะ
คุณพ่อเขารออยู่ทางโน้นค่ะพี่พี่ จะไปหาไหมก็ไม่รู้นะคะ
เออ เยอะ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 
<laughs> เจ็บก็แล้วร้องไห้ก็แล้วลูกไม่สนเลยตาอ้วน
นางมานั่ง
ลูกไม่แคร์เลย ลูกไม่สนใจเลย
เออเออมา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 เยอะเยอะ
ไอ้เอ้ย เอ้ยโกรธแรงโกรธแรง โอ้ยจังแม่นเนาะ เออยกขาเตะซะเลยเออ ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะปล่อยไป โอ้ยหัวชนเสา หัวชนผนังเออ
อ้าวเก่งเก่งเออ
นี่นะคะพี่ๆเวลาเล่นเวลารีแลกซ์นะคะ
มามามาเยอะเยอะเยอะ
<laughs> อืม
มามา
อยากเล่นไงใจยังอยากเล่นไอ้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  <laughs> ดูค่ะ วิ่งกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละค่ะ แต่เขาก็วิ่งมาเร็วๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าจะมาทำอะไรเรานะคะคือวิ่งมา อูอูดูเสียงค่ะพี่ๆดูเสียง เวลาเขามีความสุขนะคะ <laughs> เวลาเขาเล่นเวลาเขามีความสุขนะคะ เนี่ยก็ส่งเสียงได้ เอ้ยจังมันขึ้นเนาะแป๋วแววลูกลา
เยอะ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  มาพ่อลงมามา
หาพ่อเปล่า
มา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  เยอะเยอะเยอะมามานี่เลย
พ่อแสนเริ่มไม่เล่นด้วยแล้วนะคะจะหาพ่อหรือเปล่างานนี้
มามามา
หาพ่อก็ได้หาพ่อก็ได้ อืม น้องนางอย่าอื้อใส่พ่อนะลูก <laughs> น้องนางอื้อใส่พ่อไม่ได้นะ จะไปต่อหรือพอซัมนี่
เยอะนี่แล้วมาจับหางแล้วนี่แล้ว
<laughs> ดูพ่อแสนสุขนะคะตอนนี้ก็กำลังจัดการกับอารมณ์ตัวเองอยู่นะคะพี่ๆ <laughs> เอ้ยไปอีกแล้วเหรอ
อาบน้ำไปพอแล้วพอแล้ว
ป้าป้าป้าอาบน้ำปะ
พอแล้วตะเลิดแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะตะเลิดลูก วันนี้
ป้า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 พวกเราอาบน้ำดีกว่า พวกเราอาบน้ำดีกว่าจ้า นั่นนั่นนั่นเตะกะละมังเตะเข่งไม่ได้นะลูก <laughs> พวกเราอาบน้ำดีกว่าจ้า บรรยากาศยามเย็นค่ะพี่ๆพอดีไม่ได้ลงถังนะคะอาบ อาบถังตอนสายๆแล้วนะคะพี่ๆคุณปู่พาลงพี่ถังตอนสายๆแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลงถังนะคะที่พี่ๆเห็นขาวๆติดตามเนื้อตามตัวตามแข้งตามหน้านี้ก็คือเอ่อน้องกินกล้วยนะคะแล้วแบบเขาชอบเอากล้วยมาถูขาเขานะคะเอาเปลือกกล้วยนะคะพี่ๆ <laughs> น้องนิกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่า เขาเขาสนุกยังไงเขาเล่นยังไงประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆนะคะ อ่าอาบน้ำก่อนจ้าจับปูใส่กระด้งค่ะอาบน้ำเนี่ย <laughs> เจ้าหมูตาแป๋ว <laughs> ฉีดน้ำให้ผ่อนคลายสบายๆเลยอ้าปากโชว์ฟันหล่อด้วยหรอ ว้าย พี่ๆหัวเราะแล้วนะเนี่ยโชว์ฟันหล่อเนี่ย <laughs> อ่าอ้าปากอ้าปากโชว์ฟันหล่อหล่อโชว์ฟันหล่อหล่อ <laughs> เอาละไม่ง่ายไม่เสร็จง่ายหรอกค่ะงานนี้เอาละเด้อ คาดว่าน่าจะอาบน้ำเสร็จประมาณสามทุ่มนะคะพี่ๆเออเออยังมีส่งเสียงอีก เขาถูกใจนะคะพี่ๆเขามีความสุขนะคะเขาส่งเสียงเนี่ยคือไม่ได้ว่าเขาเจ็บหรือเขาเป็นอะไรนะคะเขามีความสุขนะคะพี่ๆ เอ้ยจังแมนเนาะ อ่ะถอยมาล้างน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนยามแลง อาบน้ำวันละสองรอบนะคะรอบสายรอบหนึ่งแล้วก็รอบเย็นรอบหนึ่งจ้าเพราะว่าอากาศหนาวจะไม่ไม่ได้อาบน้ำให้น้องตอนเช้านะคะพี่ๆอากาศเย็นมากเลยนะคะจะอาบทีหนึ่งก็ช่วงสายๆนะคะสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ อ๋อปวดอือน้องนางปวดอือ อืม <laughs> พอดีน้องเพิ่งกินเสร็จในรอบบ่ายนะคะยังไม่ได้เก็บกวาดเลยนะคะ อ่ะ ปล่อยอือหรือยัง อ๋อเขาปวดปล่อยอือเห็นไหม โอเคค่ะพี่ๆฝากให้กำลังใจหนูน้อยตาแป๋วด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ